ฮัลโหล สวัสดี สวีดัต หลังจาก ห่างหายการถ่ายคลิปไปนาน วันนี้เราก็จะไปทะเล สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปทะเลกันนะฮะ นี่เรามีเบ็ดในมือ วันนี้เราจองทริป เอ่อ เหมาเรือตกหมึกไว้ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้เรากำลังเก็บของจะลงเรือกัน ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงจุดที่เราจะลงเรือแล้ว นั่นเรือของเราลอยอยู่ นี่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 เรือนี้ครับ เราจะไปกับเรือลำนี้ จุดที่เราลงตรงนี้ก็คือ หาดราไวย์นะครับ ตอนนี้น้ำน้ำขึ้น อ่า ตอนนี้น้ำเต็มฝั่งเลย ตอนนี้น้ำขึ้น หาดราไวย์ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นร้านอาหารติดกันนะครับ ซึ่งจะเปิดบริการเฉพาะช่วงเย็นจนถึงดึก ร้านที่เราลงตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่ชื่อป้ายครับ ชื่อร้านอาหารนาทีซีฟู้ดนะครับ อยู่ที่หาดราไวย์ บางเสื้อแดงคนนี้ นี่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 ก็จะเป็นเจ้าของเรือคนที่ประสานงานครับ แกก็จะมีเรือหลายลำนี่ในทีมงาน วันนี้เราก็จะไปกันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณแปดคน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูเรือกันที่เราไปวันนี้ นี่ครับ เดี๋ยว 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 นี่ครับ นี่เรือ เรือเราวันนี้ที่เราจะไปกัน นี่ ชื่อเรือพานนาทีสามนะครับ เออ ตอนนี้กำลังเอา เรือเทียบท่าเพื่อจะให้เรา ขนของลงกัน อ่า เกาะแรกที่เราจะไปเป็นเกาะ เกาะบอนหรือเกาะเฮแล้วแต่ให้ลูกค้าเลือกได้ ทางทางบางเจ้าของเรือเขาบอก ก็คือจะไปลงเกาะไหน แล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาที่เหมาะสม แกก็จะพาออกมาตกหมึกอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปขนของลงเรือก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังขนของลงเรือกัน อย่าง ทุรักทุเลนิดหน่อย เพราะว่าน้ำขึ้นแล้วก็มีคลื่นนะครับ นี่ครับ <laughs> หมดแล้วไหมเธอของหมดแล้วไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องพาเด็กลงก่อนนะ เออเธอเอาจ้าจ๋าลงมาจ้าจ๋าเร็วพี่เขาหนักรีบเดินลงมา จ้าจ๋ารีบเดินลงมาเร็วพี่เขาหนัก เกาะเกาะเลยเกาะเลย เธอเอาน้องไหวหรือเปล่านะ
ก็เกือบจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวให้พี่เขาอุ้มขึ้นเรือไป
เออไป เดี๋ยวตอนนี้เราต้องขนของขึ้นเรือก่อนนะ เพราะว่าของเราเยอะมาก ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมากันบนเรือแล้วดูเรือมีไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรเบาะ เบาะโฟมนะครับ ไว้สำหรับนอนแล้วก็มีโต๊ะสำหรับกิน กินเอ่อ วาซาบิซาซิมิหมึกสดที่เราจะตกกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศเรือก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดู มีที่นั่งนี่ครับมีที่นั่ง หนึ่งสองสามสามแถว เรือลำนี้ก็จะจุได้ แปดคน
ใช่ ตามทะเบียนเรือแบบ
ก็คือแถวนั่งแถวละแถวนั่งแถวละกี่คนละสามนี่นะมีสามแถว
ใช่
แถวละประมาณสามคน
มีโต๊ะด้วยนะ
แถวละประมาณสามคนก็คือทั้งหมดประมาณแปดถึงเก้าคนไม่เกินนี้ อ่ามีมีเสื้อชีพมีทุกคนเออ
ใช่ มีอีก มีอีก
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
นี่เอา
เวลาลงเรือทุกคนต้องสวมเสื้อชูชีพนะครับ
มีใหม่ใหม่
ซึ่งทางเรือก็มีเตรียมไว้ให้กันเรียบร้อย
อันเลย เอาเลยครับ
นี้นะครับ เรือเราก็กำลังถอยออกมาจากท่าแล้ว นั่นคือตรงไหนวะ นี่นี่ตรงนี้คือร้านอาหารที่ที่เรามานะครับ ก็คือร้านนาทีซีฟู้ด แล้วตรงนั้นเราลงมามีบันไดลงมา เรือก็จะจอดตรงนั้นเมื่อกี้ไป ตอนนี้เรือกำลังหันหน้าออกสู่ทะเลนะครับ โอ้ดูครับ
อืม
ฟ้าครึ้มมาเชียวครับ
ดูฝั่งนู้นสิ
โน่นโน่นฟ้าครึ้มมาเชียว นี่ครับผู้ร่วมเดินทางกับเรานะครับณวันณเทนและครอบครัวนะครับ ซึ่งเดินทางมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ อ่ามา ทางเรือก็จะมีกัปตันหนึ่งแล้วก็มีพนักงานประจำเรือหนึ่งนะครับ ก็คือพนักงานไว้คอยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็สาวสมอคนหนึ่งขับเรือคนหนึ่งนะครับนะครับ พนักงานวัยรุ่นเรา นี่เรือกำลังเทียบท่า กำลังไม่ใช่เทียบท่าสิกำลังเดินทางออกจากท่า เพื่อเผชิญกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ จากที่แรกที่ที่ทางบางเจ้าของเรือเขาแจ้งว่าจะไปที่เกาะก่อนนะครับ
วันนี้อ่ะ
แต่เราเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนไป อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงอ่ะครับ
น้องกล้องน้องกล้องหันหน้ามาอาจารย์จ๋ามองกล้องหน่อยค่ะ
ก็คือเราจะเปลี่ยนไปตกหมึกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ตกหมึกกัน
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ต้องขยับมาใกล้พี่ฝนหน่อยจ้ะ
กล้องก็กล้องก็จะมาอีก
<laughs> อันนี้กำลังกำลังถ่ายรูปกันอยู่
อ๋อโอเค เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนที่ถึงสถานที่ตกหมึกนะครับ ครับเราก็ไม่พ้นนะครับโดนฝนจนได้ครับรถเราคันเล็ก
ระวังเกือบจะหล่นแบบเกือบ
ฝนตกเละทั้งลำนะครับอ๋อโห เดี๋ยวตอนนี้กำลังกำลังคิดว่าเราจะไปขึ้นเกาะกันก่อนไหมหรือว่ายังไงนะครับแต่ว่าทางกัปตันแจ้งว่า ถ้าขึ้นฝั่งก็จะเทียบฝั่งยากเพราะว่าดูครับ คลื่นครับก่อนลงนะครับแดดจ้ามากดูครับพอเราลงมาแล้วครับ โอ้ฝนมืดมาเลยครับ ทั้งลมทั้งคลื่นนะครับ จริงๆเราจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับเราเตรียมไว้แต่ว่าเมื่อวานพอเราจะลงฝนก็ตกนะครับ แล้วเมื่อเช้า ฝน เมื่อเช้าคืออากาศดีแดดร้อนแต่พอเราลงมา ถึงกลางทะเลเท่านั้นนะครับฝนตก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าเราจะไปจุดไหนกันต่อ ตอนนี้เราก็มาเทียบกันที่เกาะบอนก่อนนะครับเพราะเนื่องจากฝนยังตก นี่ครับ เรือเทียบหาดแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงไปหลบฝนกันก่อนนั่นจริงๆเราก็เปียกแล้วแหละแต่เราหนาว ตอนนี้เราก็ ขึ้นฝั่งมาที่เกาะบอนกันแล้วฝนก็ตก มาก ตอนนี้ เราก็ต้องมาหลบฝนกันก่อนนะครับ <laughs> เละเทะเลอะเทอะหมดเลย จากตอนที่เราออกมา แดดจ้านะครับ เราออกมาก็ได้เพียงครึ่งทางเท่านั้นฝนตกเลย เละหมดนะครับดู ไม่เหลือเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของเกาะนะครับที่คนจะมาพัก กินอาหาร แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะมีตั้งแคมป์ด้วยนะครับก็คือสามารถมาเช่าเต็นท์ นอนได้ นี่ครับบรรยากาศร้านอาหารก็จะมี นักท่องเที่ยว มาจอด มาจอดรับประทานอาหารเที่ยงกันแล้วก็มาหลบฝนกันนะครับ เละเละ
ที่ที่เราเคยมากางเต็นท์เนาะ
ใช่ <laughs> เละ เดี๋ยวเราก็ต้องรอให้ฝนซากว่านี้นะครับ เราถึงจะออกไปตกปลากันต่อ ภาพอาจจะเลือนๆนะครับเพราะว่ามันโดนฝนที่ตรงเลนส์กล้อง อ่ะเดี๋ยวเราก็พักรอฝนหยุดกันก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่บนเกาะกันนะครับ ตั้งแต่ฝนตกลงมา ฟ้าก็ไม่สว่างอีกเลยนะครับดู ยังมีฝนตกเล็กน้อยท้องฟ้ายังมืดครึ้ม แต่ว่ายังดีที่คลื่นไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวเรารอเวลาอีกสัก แป๊บหนึ่ง เราจะออกไปตก ปลา ตกหมึก แล้วก็เล่นน้ำ สักเล็กน้อย แล้วก็ตอนสี่โมงเราจะได้เดินทางกลับนะครับ นี่ครับระหว่างรอ ตกปลา
แย่แล้ว
ไหนแดดเถอะ <laughs> ตกปลาครับก็ตกปลารอไปรอเวลาไปเล่นน้ำตกปลาไป เมื่อกี้ลงไปเล่นน้ำแล้วแหละแล้วก็เจอแมงกะพรุนลอยในน้ำ <laughs> ก็ ก็ขึ้นมาเลยไม่เล่นแล้วครับเพราะว่า กลัวกลัวแมงกะพรุน เมื่อกี้ตัวที่แม่ตกได้อยู่ไหนเธอ อ๋อตัวเล็กเกินแม่ตกได้ตัวดำๆนะครับไม่รู้ปลาอะไรตัวเล็กเกินเอานี่ดูนักตกปลาแล้วกำลังเหวี่ยงเบ็ด โว้ว โว้ว เหวี่ยงไปแล้วไม่รู้ไปตกตรงไหนดูหินเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ติดไปแล้วติดปลาแล้วก็ปลาเข้าไปในโขดหินนะครับ แล้วก็ปลาหลุดไปแล้วดีที่ดึงเบ็ดขึ้นมาได้เบ็ดไม่ขาด สุดท้ายวันนี้ทริปเราก็เหมือนจะล่มนะครับไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ตอนก่อนจะออกเรือ อากาศดีมาก พอลงเรือมาเพียงสิบนาที พอลงเรือมาแค่สิบนาทีฝนตกเลยครับ ถ้าเราลงช้ากว่านี้สักครึ่งชั่วโมง แล้วฝนแต่ถ้าเราลงจากท่าเรือช้ากว่านี้สักครึ่งชั่วโมงฝนตกเราก็คงจะไม่มา อะไร ติดอีกแล้ว ติดหินอีกแล้วนะครับ เออเบื่อกับนักตกปลามืออาชีพจริงๆเลย ตกติดแต่หินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนลงไปปลดให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ปลาอยู่ไหนมีแต่หิน นี่ครับติดอยู่ระหว่างซอกหินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว นักตกปลาเราทำปลาทำปลามาทำเบ็ดติดอยู่ระหว่างซอกหินดูดูดู ดูกันเนาะ เดี๋ยวต้องไปแกะให้อีก ลำบากจริงๆนะครับ พานักตกปลามืออาชีพมาตกปลา เอาปล่อยเอ็นมาหน่อย ปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย ดูครับ ไปยืนอยู่บนก้อนหินอย่างดีแล้วก็เคลี้ยงมาตรงนี้ให้มันติดหิน น้ำก็ไม่ได้ลึกมากดู แป๊บหนึ่งนะครับนี่ดู นี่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  นี่ดู อย่าเพิ่งดึง หินทั้งเพเดี๋ยวเรายกไปให้ ดูนี่ ลำบากอีก บากคนตกปลาก็ต้อง คอยยกออกจากหินให้ ดูดูดูนี่นี่นี่ดูตาเป็ดเขา ถ้าไม่ยกไปให้แต่แค่ติดหินอีกแล้วดูมีแต่หินเต็มไปหมดเลย นี่ดูตาเป็ดเขา ดูคลื่นครับ สุดท้ายวันนี้ทริปเรา fail นะครับ mission fail ตกไม่ได้นะครับคลื่นใหญ่ ได้แค่มาเวียนเวียนแล้วก็กลับกลับกลับ อด ตกปลาหมึก และตกปลา อากาศเปิดแต่ว่าท้องฟ้าเปิดแต่ว่ามันมีคลื่นครับดูคลื่น ไม่สามารถจอดตกได้แล้วก็ถึงจะจอดตกได้หมึก ทางทางทางเรือเขาก็แจ้งว่าหมึกมันจะไม่มีครับถ้าน้ำเชี่ยว ฉะนั้นตอนนี้เราก็เดินทางกลับ ระหว่างทางกลับไปที่ท่าเรือที่เราออกมาเมื่อเช้า อันนี้คือเกาะบอน ที่เราจอดหลบฝนนะครับ แล้วก็เล่นน้ำกันเมื่อกี้ คลื่นครับ คลื่น ตอนรับกันครับ โอ้ยดูครับ โอ้ กัปตันเราซิ่งมากครับ กัปตันเราครับ ซิ่งมากครับ กัปตันซิ่งนะครับ ครับ นะครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับ ดูคลื่นนะครับ ดูจากคลื่นที่เราตกไม่ได้วันนี้ก็แบบนี้ วันนี้เราคงลากันไปแล้วครับ ด้วยระหว่างทางกลับบ้านนะครับ โอ้ดูครับทุกเรือหันหัวเข้ามาฝั่งหมดแล้วครับ เพราะว่า คลื่นแรงมาก ดูครับดู โอ้ดูครับ คลื่น โอ้ยดูคลื่น โอ้แมงกะพรุนเออเนี่ยเนี่ยแมงกะพรุนเนี่ยแมงกะพรุน
ไม่ก็เจอแมงกะพรุนเป็นสิบ
เออใช่แมงกะพรุนเยอะดูครับนู่นฝนมาอีกแล้วครับทั้งฝนทั้งลมนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้เราไปก่อนนะครับโอ้โห